แต่แบบตั้งใจแต่แบบแรงโอ้โห100 กิกเลยเหรอเยี่ย นั่นแหละชัด อะไรวะเนี่ย ตอบคำถามประเด็นดราม่าสตอรี่ถ้าไม่เปิด ใจ ถ้าไม่เปิดใจกรุณาเลื่อนผ่านนี้ไปได้เลยรีแคปจากความเข้าใจส่วนตัวหากผิดพลาดหรือมีความเห็นสามารถเมนได้ รูปแบบเมือง หรือเมืองเวลาเป็นเนื้อเป็นเมืองแล้วหนึ่งนะเบาเสียงเพลงก่อน เป็นเมืองแนว roleplay ที่ไม่เหมือนกับเมืองอื่นที่นี่สนับสนุนให้ทุกคน เดียว <laughs> เดี๋ยวนะ เพราะนี่คือการเล่น roleplay อะไร มีที่ แล้วตระกูลทุกตระกูลโดยทีเอเป็นคนคุมเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างตระกูล และสุดท้ายแล้วเหมือนรัฐบาลประจำเมืองมีอำนาจ เดี๋ยวนะ อันนี้มันมาด่าหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะกูงงติดแค่ตรงเนี้ย ทรัพย์สินลุงชินมี300 ล้านใช้ไปแล้ว200 ล้าน และคนที่บอกว่าแค่ในเกมไม่เกี่ยวข้องกับข้างนอกขอเถียง อืม ปวดท้องขี้เลย มีแต่คนบอกว่า GTA มันก็แค่เกม ถูกต้องมันแค่เกม แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ ในมุมของผมนะ GTA มันให้อะไรหลายๆอย่างนะ เอาจริงๆอ่ะผมรู้จักทุกคนน้องๆที่สนิทมากๆก็ใน GTA ด้วยนะ สวัสดีครับ คืนนี้อังกฤษมาไหมผมไม่เชียร์อังกฤษอะเดอังกฤษมันไม่ไหวหรอก สวัสดีครับพีเอสผม อะไรเนี่ยที่ผมคิดได้ไงไม่รู้พี่คิดว่าสามารถรู้อนาคตกับการที่เราใช้คอมพิวเตอร์ A ส่ง อะไรของมึงวะเนี่ย
ครับ
ดูแผนที่ไหมดูแผนที่ไหม
ดูแผนที่ไหม
ฝรั่งมาทำไมอ่ะ
ดูแผนที่ไหมเอาแล้วที่คุณเอามาล่ะ
หอยกรอยหอยกรอย
บอกก่อน
เฮ้ยเมาไหมเนี่ยเมาไหมเนี่ย
คุณเอามาคุณก็ไม่ตอบ
เอ้ยถอยออกไป
เรียนหน่อยไปเรียน
หอยกรอยหอยกรอย
ครับไปส่งไหมครับพี่ ครับ
มึงจะลงรถเหรอ
ไม่ต้องซื้อ
ครับ
เชียร์คนนี้ครับ แม้แต่ก็ออกมาพูดแล้ว ออกมาพูดแหละใจเย็น เฮ้ยโปรตุเกสเตะเหรอคืนเนี้ยโดลงไหม เดี๋ยวไปนั่งดูโดดราม่าแม่งไม่จบอ่ะเนาะเอาจริงๆอ่ะมันว่ามันไม่ได้อะไรกันนะเอาจริงๆอ่ะ แต่ผมติดใจอ่ะไอ้เชี่ยเมื่อวานเนี่ย ที่รัก มันมีลูกอมอีกปะวะเนี่ยอยากได้ลูกอมว่ะ ผมยังติดใจเมื่อวานนะจะยิงทำควยอะไร พูดถึงก็ยังติดใจอยู่เลยเฮียยิ่งทำข่วยอะไร
อ๋อ
เจ้ามีลูกอมปะ
ลูกอมเหรอม
มีอีกปะ
ันจะหมดแล้วอ่ะ
หรอโอเค
จะเอาไหมเดี๋ยวเขาเอาไปซื้อ
เอาเรดบูลด้วยแล้วกันนะ
โอเค
ผมยังติดใจอยู่อ่ะยิ่งทำควยอะไรผมอยากรู้ว่าคิดอะไรอ่ะ ผมอยากรู้ตอนนั้นอะคิดอะไรอยู่อ่ะยิงทำไม ยิงทำไมมันไม่มีเหตุผลที่มึงต้องยิงด้วยซ้ำอ่ะเมื่อวานอ่ะผมก็นั่งแบบ นั่งคิดวิเคราะห์อยู่ด้วยจนถึงตอนเนี้ย ผมก็นั่งคิดวิเคราะห์อยู่ ทำไปเพื่อ ยิงทำไมทำไปเพื่อ ร่วมช่วยอะไรครับช่วยกูไม่เจ็บคอเนี่ยไอ้เหี้ยกูเจ็บคอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผม ย้อนดูอ่ะ เบส JK เนี่ยนะเดี๋ยวดูมันมี เนี่ย
เอาอีกแล้ว
เนี่ย
ก็คือเราไม่อยากจะคุยกันถูกไหมครับ
ครับผมคิดว่าไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วครับ คือผมรับแนวทางที่นี่ไม่ได้
เนี่ย คือ จังหวะเนี่ย ถือปืนเพื่อถือปืนเพื่อ ถือปืนเพื่อ ถือปืนเพื่ออะไร จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจ เนี่ย ถือปืนเพื่อถือปืนเพื่อ ถือปืนเพื่อ จนนั่นผมนั่งคิดเมื่อวานอ่ะจากผมลง stream ใช่ไหมแชทผมก็ไม่นอนคิด วิเคราะห์แยกแยะ ก็เป็นเหมือนทุกคนนะเว้ยเป็นคนดูอะเนาะ ก็นั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะ ทำไปทำไม มีเหตุผลต้องทำไปเพื่ออะไร เนี่ยลองดูนะเว้ย
คุณเลขาว่าไงครับแล้วแต่ทางไวเฮาส์เลยครับ
คือเราไม่อยากจะคุยกันถูกไหมครับ
ครับผม
และคนนี้คือใคร คนนี้คือคิด ใช่ไหม
ผมคิดว่าไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วครับ คือผมรับแนวทางที่นี่ไม่ได้ก็
เออ ไอวินบอกว่า แอดมิน คือและแอดมินคนเนี้ยคือเป็นคนตอบ ticket ของไอวิน แล้วก็เป็นคนให้วินเข้ามาในเมือง แอดมินคนเนี้ย ที่ผมรู้มานะ ให้เข้ามาในเมืองเพื่อคุย พวกไอวินก็เลยเข้ามา
ถือว่าผมก็ออกจากประเทศก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องถูกไหมครับ
ถูกต้องไอวินก็พูดนะว่าตัวเองรับแนวทางไม่ได้ <laughs> กูผมก็นั่งติดใจอยู่ตรงเนี้ย
ได้ครับ
เนี่ยได้ครับ ชักปืนมายิง
มันยิงอีก
แล้วโง่ด้วยนะเว้ย แล้วมันโง่มีปืน ยิงไอ้เหี้ยแฟงตาย แล้วก็ตัวเองโดนเทรดตายโคตรควายนะเอาจริงๆอ่ะคือมึงถือปืนอ่ะคือถ้าไม่มีแก๊งอื่นมาช่วยนี่มึงตายห่าหมดอ่ะกูบอกเลย
อีกแล้ว
เนี่ยดูดิ ปาดหนึ่ง
มึงจะแอคเหี้ย
ปาดสอง ฆ่าได้คนหนึ่งแต่ตัวเองโดนปาดอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยหลุดจริงด้วยผมแบบนั่งคิดไปคิดมากูยังงงอ่ะส่วนแก๊งอื่นก็ ทำตามไม่ผิดนั่งดูเอาไงเขาก็ทำตามของเขาอ่ะ ทำตามของเขาอ่ะ เข้าใจอยู่ ตำรวจมาช่วย ตำรวจมาช่วยถูกต้อง แล้วตำรวจหายไปไหนวะ ตำรวจโดนยิง ตายโหง โดนชุบออก งง เซิร์ฟปิดนานเลยวะ ตอนนึงผมยกจอคอมขึ้นก่อน